กระปุกตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสังเกตอะค่ะ มันจะมีติ่ง แล้วก็ลักษณะขอบอะค่ะ ด้านล่างมันจะบานกว่า เพราะฉะนั้นอะเวลาวัดให้เราหงายฝาอย่างนี้นะคะ แล้วก็วัดจากตรงที่เป็นติ่งมาเลยนะคะ อันนี้มันจะอยู่ที่ สิบเจ็ด เซนนะคะ สำหรับตัวนี้เราจะต้องใช้เป็นฟิล์มหดมาประยุกต์นะคะ เพื่อที่จะหุ้มขอบฝา ตัวที่เราจะใช้อะค่ะ จะเป็นไซส์ สิบเอ็ดคูณสิบห้า นิ้วจะเป็นตัวนี้นะคะ จะเปิดทะลุกัน แล้วเรามาตัดแบ่ง เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ
คะมันจะเป็นแผ่นอย่างนี้มา ด้านนี้คือด้านที่เปิดทะลุ
อ่า วิธีการก็คือให้เราพับครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะแบ่งครึ่งมัน จะใช้เป็นมีดหรือคัตเตอร์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราทำเร็วๆเป็นใช้กรรไกรนะคะ เสร็จปุ๊บ อันนี้ค่ะ ก็คือลูกค้าจะแบ่งสองหรือว่าแบ่งสามก็ได้นะคะ เดี๋ยวตัวนี้เราจะแบ่งเป็นสามส่วนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะที่จะใช้ได้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะสวมในลักษณะนี้นะคะ ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ จับไว้ในลักษณะนี้นะคะ บีบไว้อย่างนี้ เพราะว่ามัน มันไม่ใช่ไซส์มัน มันก็จะหลวมนิดนึงนะคะ บีบ บีบไว้ในลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็เป่าหดนะคะ ด้วยเครื่องเป่าลมร้อน ค่ะ พอหดแล้วเราปล่อยได้นะคะ อ่ะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยค่ะ มันก็จะหดรัดแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราอยากได้ทำงานง่ายๆ อันนี้คือที่เมื่อกี้แบ่งครึ่งมา เราก็คือสามารถสวมในลักษณะนี้ แล้วเราก็ทำการหดได้ อันนี้ก็จะง่ายขึ้น แล้วก็ลักษณะคือมันก็จะคุมอย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะลองหดให้ดูเราจะลองแบบ
จะเป็นแบบที่เมื่อกี้
เอ่อ ทำงานง่ายๆนะคะ วิธีการเนี่ยเราก็ให้มันอยู่ด้านบนแล้วก็ด้านล่างอย่างนี้นะคะ เลยขึ้นไปนิดนึง แล้วก็เป่าล็อก ล็อกหัวล็อกท้ายแบบนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็ปล่อย จากนั้นเราก็เป่าหดได้เลย อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยก็จะออกมาค่อนข้างแน่นนะคะ แล้วก็คุมด้านบน คุมด้านล่างเป็นวงแบบนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ